อยู่ดีๆก็มีคนมารัก ทางเขาแล้วเราก็ชอบเธอนะเขามาทุกกันว่าหัวใจ โสดมานานเขาไม่เคยพื้ใจเขาว่าใครเขาจะมาหลอก พาเขาแล้วไอ้ยาพอที่อยู่ดีๆก็มีคนมารัก ทางเขาแล้วเราก็ชอบเธอนะเขามาทุกจังว่าหัวใจ เมลอนอุ้ยเมลอนเมลอนเลยฮุบฮุบฮุบ เมลอนอุ้ยเมลอนเมลอนเลยฮุบฮุบฮุบ ส่งนำแบส แซดจำบอยเธอไม่เห็นแต่ผู้ชายแบดบอยส่งนำแบสแซดนำบอยเธอไม่เห็นกับผู้ชายแบดบอย รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงมอไม่ได้มอเตอร์ไซค์รอคือที่มอเตอร์แรง รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงว่าเราไม่ได้มันใส่หรอกคือมอเตอร์แรง พังเขาแล้วไอ้ยาพอที่อยู่ดีๆก็มีคนมารัก พังเขาแล้วเราก็ชอบเธอนะเขามาถูกจังว่าหัวใจ โสดมานานเขาไม่เคยพลือใจเขาว่าใครเขาจะมาหลอก แอบชอบเธอตั้งนานเธอเคยรู้ ถ้าดูดูทักมาบอกรักโอ้โอ้มันเข้าตา จึงเคยรัก จะบอกรักเลยก็ให้เกิดยืน ส่งนำแบดแซนบอยเธอไม่เห็นกับผู้ชายแบดบอย ส่งนำแบด แซดนำบอยเธอไม่เห็นกับผู้ชายแบดบอยเมลอนอุ้ยเมลอนเมลอนเลยอุ๊บอุ๊บอุ๊บเมลอนอุ้ยเมลอนเมลอนเลยอุ๊บอุ๊บอุ๊บ พังเขาแล้วไอ้ยาพอที่อยู่ดีๆก็มีคนมารัก พังเขาแล้วเราก็ชอบเธอนะเขามาทุกจังหวะหัวใจ โสดมานานเขาไม่เคยพลือใจเขาว่าใครเขาจะมาหลอกแอบชอบเธอตั้งนานเธอเคยรู้ แอบดูดูทักมาบอกรักโอ้โอ้มันเข้าตา จึงเคยรัก จะบอกรักนี้ก็ดีก็ดู เพนกวินทั้งหมดตรงเพนกวินปฏิบัติความเพนกวินไอ้วันทุกคนที่ทำดาบินเราคือพาดาบินทุกคนที่พาสนุกเพนกวินทั้งหมดตรงเพนกวินปฏิบัติพี่สาย พอเพนกวินได้พันทุกคนที่ทำดาบินหากคือพาดาบินว่าฉันมันสนุก ออกมาเฟซออกมา fit and firm จับแต่มามือให้จึงทำดู firm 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 ทันรัสทันรัสอากรำเพิ่มเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี นกเขา นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมองตัวแม่บินปีกพับพับพับ ตัวเมียบินปีกพับพับพับเธอกู้พารักนกกูนกกู มาวิ่งกลับกลับพันยูรักพันยาวไปมาวิ่งเร็วไปจะสุดไปที่กลับกลับกลับมาวิ่งเร็วบีหรือสีหายไปมาวิ่งเร็วไปดูสุดไปที่กลับกลับกลับ กระต่ายคน กระต่ายตัวน้อยแสนสนคุณปุ๋ย หูมันปลุยชอบกินแครอทกระต่ายขนปุยใช่ไหม ต่อไปเพลงอะไร เพลงไง ที่พี่สอนใช่ไหม ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์กิน ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มีหลากหลายสายพันธุ์นานา เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่กินผักผลไม้นานาเลี้ยงเสาแข็งแรงหนักหนารับประทานอาหารห้าหมู่เด็กๆจะร่างกายแข็งแรงลองทำตามไดโนเสาร์ดูรับประทานอาหารห้าหมู่จะแข็งแรงเหมือนไดโนเสาร์เอ่ยไดโนเสาร์ตัวใหญ่กินผักผลไม้นานาไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนารับประทานอาหารห้าหมู่เด็กๆกายแข็งแรงลองทำตามไดโนเสาร์ดูรับประทานอาหารห้าหมู่จึงแข็งแรงเหมือนไดโนเสาร์เอ่ย เดี๋ยว พี่คิดจะไม่ออกอ่ะ ตุ๊กแก ไก่ไก่
ไก่
ไก่ ไก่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  ไก่ลูกเรียน A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่สุขสนพวกเราชอบคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน ลาบูไหม ลาบูลาบูลาบูบูบู ลาบูลาบูลาบูบูบูลาบูลาบูลาบูบูบูให้อะไรอีกให้อะไรอีกให้แต่ Oh no. If you have me can no no it's If you have me can do not to so If you happy can do do happy can do do happy can do so I see the If you happy can do do so If you happy can do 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 If you happy can do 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 happy can do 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 If you happy can do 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 hooray hooray. If you happy can do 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 hooray hooray. If you happy can do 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 happy happy can do do hooray hooray. If you happy can do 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 hooray. If you happy can do do hooray hooray. If you happy can do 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 happy can do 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 hooray. สวัสดีค่ะ เพลงนี้เสร็จแล้วค่ะ
เก่งจังเลย รู้ไหมว่าแม่แอบถ่าย แม่ไปอาบน้ำออกมา เห็นได้ยินเสียงร้องเพลง แม่ก็เลยแอบตั้งกล้อง เก่งจังเลย ขออีกสักเพลงก่อนหน่อย ขอเพลงหนอนผีเสื้อก่อนจบคลิปหน่อยค่ะ
เอาเพลงอะไร
หนอนผีเสื้อค่ะ
เอาเพลงอื่น
หรือไม่งั้นก็เพลงลอยกระทงก็ได้ค่ะ ก่อนจบคลิป
Happy birthday
ที่ว่าลอยลอยกระทงนะ
ลอยกระทง
ให้น้องดีจิตาลำ
อยากเป็นเจ้าหญิงชัด
เอาโอเค เพลงอะไรก็ได้ค่ะ ก่อนจบแล้ว
คุณครูสอนว่า บอกฉันไม่รักเวลาบอกรักฉันจะไม่เข้าใจ
ร้องยืนขึ้นเลยค่ะ แม่แอบถ่าย พอแม่รู้ พอแม่พูดเริ่ม
คุณครู
เขิน
สอนว่า จึงบอกสิได้รัก เวลาบอกรักเธอจะไม่เข้าใจ จึงฝึกปากร้องให้เธอไม่ได้ หากแรกให้บอก แรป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 เรอจึงแรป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 เรอจึงได้ แรปเรอต่อไป แรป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 เรอ แรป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 เรออย่างนี้อะไรเป็นในนี้ก็สักเพื่อเธอ อะไร อีกเพลงอะไร
ก่อนนอนของพี่มายด์กับน้องมีนค่ะ พาน้องเล่นร้องเพลง คุณแม่แอบถ่ายตอนนี้รู้แล้ว
น้องไม้ น้องไม้ไหม
แม่บอกแล้วว่าแม่แอบถ่าย สนุกกันใหญ่เลย สนุกไหมคะ สนุกไหมพี่มายด์
กระโดดเล่นกัน
พี่มายด์สนุกไหมตอบก่อนลูก น้องมีนสนุกไหมคะ
สนุก สนุกค่ะ
น้องมีนเป็นมืออะไร
กระโดดดิ
น้องมีนเป็นมืออะไร เป็นคนดีดอะไรคะ
ติ
ดีดอ๋อ
ด้า
ดีดกีตาร์ พี่มายด์เป็นคนอะไร
เป็นคนถือไม้ร้องเพลง
อ้าว มีอะไรฝากป้าลุงแล้ว เดี๋ยวจะได้นอนแล้ว ฝากป้าลุง
กดคลิปวิดีโอกดคำไซกด
พูดดีๆค่ะพูดดีๆ
หัวใจกดดาว
บอกป้าลุงดีๆ ดูคลิปให้น้องมายด์ กดรัก
กดคลิปหัวให้น้องมายด์ได้ไหมคะ กดให้น้องมายด์เยอะๆเลยค่ะ
ดูคลิปให้น้องมายด์ กดหัวใจให้น้องมายด์ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่มายด์กับน้องมีนด้วยนะคะ
ครูกระโดดเล่น ขอบคุณค่ะฮูเร่ฮูเย่
พาน้องไหว้สวยๆ พาน้องไหว้สวยๆ ไหว้ป้าลุงสวยๆ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม พูดด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็สวัสดี
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวน้องมายด์จะมาลงคลิปให้ดูอีกค่ะ บ๊ายบา
พวกเราเจอ
ย สวัสดีค่ะ